สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
บ้านกับโรงงานนะคะทุกที่เนี่ยจำเป็นต้องมีเจ้าที่ไหมคะอาจารย์
ครับคือในอดีตเนี่ย
ค่ะ
การมีเจ้าที่ไว้ที่บ้านก็ดีไว้ที่โรงงานก็ดี
ค่ะ
เพื่อแสดงความเคารพต่อที่ดิน
ค่ะ
ที่ดินที่เราปลูกเป็นบ้านเรามาเป็นที่อยู่อาศัยของเรา
ค่ะ
เราก็ต้องนึกถึงบุญคุณของดินที่เราไปปลูกบ้านที่ตรงนั้น
อืม อืม
เพราะงั้นเมื่อเรากลับไหว้ประจำที่ทุกที่เขาบอกมีเจ้าที่
อืม
เพราะงั้นเจ้าที่เขาก็จะคุ้มครองเรา
ค่ะ
ความหมายก็คือเพื่อที่จะให้เขาคุ้มครองเรา
ค่ะ
นะแล้วอีกความหมายหนึ่งก็เราก็จะเป็นคนที่มีมารยาทที่ดี
ค่ะ
เพราะเราใช้ที่ของเขา เราก็รู้จักขอบคุณเขา
ค่ะ
ก็มีมารยาทที่ดี
อืม
ครับเพราะงั้นโรงงานก็เหมือนกันเราใช้ที่ปลูกเป็นโรงงาน
ค่ะ
เราก็มีเจ้าที่ก็เพื่อเพื่อแสดงความขอบคุณเจ้าที่
ค่ะ
เราจะได้กลับไหว้เพื่อเคารพนับถือเจ้าที่ด้วย
อืม อืมแต่มีบางบ้านอาจารย์คะ
ครับ
เราก็จะเห็นว่าก็จะไม่มี ไม่มีตีจูเอี๊ยะหรือเจ้าที่นะคะอาจารย์
ครับ
ทำได้ไหมคะ
ครับก็ไม่เป็นไรไม่มีก็ที่เจริญรุ่งเรืองก็มีแต่ไม่มีและไม่เจริญรุ่งเรืองก็มี
ค่ะ ค่ะ
ก็มีทั้งเจริญรุ่งเรืองและมีทั้งไม่เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
เพราะงั้นบ้านไหนจะเจริญรุ่งเรืองไม่ได้อยู่ที่เจ้าที่
ค่ะ
แต่อยู่ที่องศาของบ้าน
ค่ะ
หรือองศาของอาคาร
อืม
คุณจะเป็นอาคารอะไรก็ได้
ค่ะ
ต้องได้องศาที่ดีก็จะเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
แต่ว่าบางทีบ้านมันลงตัวที่ไม่เจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
เราก็อาศัยเจ้าที่ปรับให้บ้านเนี่ยมันมีตัวเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเพราะงั้นเนี่ยในกรณีแบบนี้เราต้องอาศัยเจ้าที่ละ
อืม อืม
เพื่อตั้งขึ้นมา
ค่ะ
เราให้เกิดมีตัวเจริญรุ่งเรืองขึ้นมา
อืม
เเราอยู่แล้วก็อย่างน้อยก็ดีขึ้นมาได้บ้าง
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ